เขาไปสัมภาษณ์น้องนาวกับโค้ชของเขามาแบบเจาะลึกเลย ใช่เลยครับ และเป้าหมายของเราวันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่แค่การมาเล่าประวัติเฉยๆนะครับ แต่เราจะมาวิเคราะห์กันว่าเบื้องหลังความสำเร็จที่มันดูเหมือนจะเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนแบบนี้เนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรซ่อนอยู่บ้าง เราจะสำรวจเส้นทางของน้องนาวตั้งแต่เด็กที่ฐานะลำบาก สู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการถอดรหัสปรัชญาของโค้ชผู้ที่เป็นเหมือนผู้ปิดทองหลังพระจริง
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามองเขาก่อนเลย ก็คือจังหวะยิงประตูไม่มองแล้ว แล้วตามด้วยท่าดีใจสะบัดหน้าอัดบอล
ๆ อืม
ในโซเชียลนี่คือแตกตื่นกันมากบอกว่าโดนตกเพราะท่านี้เลย คือมันดูเท่ ดูกวนๆแล้วก็มีความเป็นตัวเองสูงมากจริง
คือถ้ามองในทางเทคนิคฟุตบอลนะครับ การยิงแบบไม่มอง หรือที่เรียกว่า no look shot เนี่ย มันไม่ใช่แค่ความเฟี้ยวหรือความมั่นใจนะ
ๆ อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของการมีสิ่งที่เรียกว่า spatial awareness หรือการรับรู้เชิงพื้นที่ในระดับที่สูงมาก ประตูอยู่ตรงไหน ผู้รักษาประตูขยับไปทางไหน โดยที่ไม่ต้องใช้สายตามองในจังหวะนั้นเลย
โห
มันบ่งบอกถึงฟุตบอล IQ หรือความฉลาดในการเล่นฟุตบอลที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยมากๆครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของความกล้า แต่เป็นเรื่องของทักษะการประมวลผลในสมองล้วนๆเลยสินะคะ ถึงว่าทำไมสโมสรใหญ่อย่างการท่าเรือถึงเรียบคว้าตัวไปเซ็นสัญญาเลย
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แค่เพราะไวรัล แต่เพราะเขาเห็นทักษะที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังไวรัลนั่นเอง
ถูกต้องครับ สโมสรระดับอาชีพเขามองขาดอยู่แล้วว่า นี่ไม่ใช่เรื่องฟลุก แต่มันคือเครื่องหมายการค้าของผู้เล่นที่มีวิสัยทัศน์ในการเล่น ซึ่งหาได้ยากในนักเตะอายุน้อย
อืม
ๆ การเซ็นสัญญาครั้งนี้ เลยเป็นการยืนยันคุณค่าในเชิงฝีเท้าจริง ๆ ไม่ใช่แค่กระแสชั่ววูบ
ซึ่งตัวน้องนาวเองก็เล่าว่าภูมิใจกับเรื่องนี้มากนะคะ เขาดีใจสุดๆ ตอนที่การท่าเรือติดต่อมา
ก็ต้องดีใจอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ เพราะไทยลีกคือความฝันสูงสุด แต่ที่พีคกว่านั้นคือมารู้ทีหลังว่าสโมสรส่งแมวมองมาซุ่มดูฟอร์มเขาตั้งนานแล้ว
อ๋อ ไม่ใช่เพิ่งมาเห็นตอนเป็นไวรัล
ไม่ใช่เลยค่ะ ตั้งแต่นัดที่แข่งกับอสสัมชัญศรีราชาด้วยซ้ำมันทำให้เขารู้สึกว่าความพยายามที่ผ่านมาทั้งหมด มีคนมองเห็นจริง
ครับ ไม่ใช่แค่จังหวะฉาบฉวย
ๆ ความมั่นใจในสนามขนาดนั้น มันทำให้เราอยากรู้เลยว่าเส้นทางก่อนหน้านี้ของเขาเป็นยังไง ซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายเลยค่ะ ข้อมูลจากในคลิปเล่าว่าน้องนาวมาจากครอบครัวที่ค่อนข้างยากจน
ครับ
แต่เป็นเด็กที่สู้ชีวิตและกตัญญูมาก ภาพจำที่หลายคนประทับใจคือ เขาเคยปั่นจักรยานเก่าๆ ช่วยคุณแม่ส่งน้ำเต้าหู้ทุกเช้า
เป็นภาพที่ตัดกับความเท่ในสนามอย่างสิ้นเชิงเลยนะ
จริงค่ะ และจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงเมื่อเขาได้พบกับอาจารย์สกลแกล้งประเสริฐ
โค้ชที่มองเห็นบางอย่างในตัวเด็กคนนี้
ใช่ค่ะ อาจารย์สกลบอกว่าเห็นแวบแรกก็รู้เลยว่าเด็กคนนี้ หน่วยก้านดี ซึ่งในทางกีฬามันหมายถึงโครงสร้างร่างกายที่เหมาะสม มีความคล่องตัว
ครับ
แต่น่าจะมีอะไรมากกว่านั้น มีค่ะ สิ่งที่อาจารย์มองลึกไปกว่านั้นคือ แววตาที่มุ่งมั่น
อืม
และพื้นฐานของความกตัญญูที่เขามีต่อครอบครัวเนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจ อาจารย์สกลไม่ได้มองหาแค่คนที่เตะบอลเก่ง
ใช่ครับ และนี่คือสิ่งที่แยกโค้ชที่ดีออกจากโค้ชที่ยอดเยี่ยมเลยนะ คือโค้ชทั่วไปอาจจะมองหาแค่ทักษะดิบหรือ raw talent
ค่ะ
แต่โค้ชอย่างอาจารย์สกลกำลังมองหาสิ่งที่สำคัญกว่านั้นในระยะยาว นั่นคือ character หรือคุณลักษณะนิสัย และ grit คือความทรหดอดทน
อ๋อ
ในวงการจิตวิทยาการกีฬาสมัยใหม่ มีงานวิจัยเยอะมากที่ชี้ว่าสองอย่างนี้เป็นตัวทำนายความสำเร็จในระยะยาวได้ดีกว่าพรสวรรค์ดิบๆ ด้วยซ้ำอาจารย์สกลไม่ได้กำลังหานักเตะ แต่กำลังมองหาวัตถุดิบที่จะปั้นให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดีได้
แล้วปรัชญาของอาจารย์สกลก็ชัดเจนมากเลยค่ะ หลักการข้อแรกในการคัดเด็กเข้า Academy ของท่านคือ คนจนต้องมาก่อน
โอ้ ชัดเจนมาก
ท่านบอกว่าอยากให้โอกาสเด็กที่ขาดโอกาสที่สุดในสังคมก่อนเลย มันไม่ใช่แค่องค์กรกีฬาแต่เหมือนเป็นโครงการเพื่อสังคมไปในตัว
ซึ่งนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ปรัชญาที่ว่ากีฬาสามารถเปลี่ยนแปลงสถานะของคนได้ มันคือแรงขับเคลื่อนที่แท้จริงเบื้องหลังความทุ่มเทของอาจารย์สกล
อืม
ท่านไม่ได้มองว่าฟุตบอลเป็นแค่เกม แต่เป็นเครื่องมือในการยกระดับชีวิต และสร้างการเปลี่ยนแปลงทางสังคม หรือ social mobility ให้กับเด็กๆ ที่อาจจะไม่มีทางเลือกอื่นในชีวิตมากนัก
แล้วคำสอนของอาจารย์ก็เข้มข้นมาก ท่านจะย้ำกับเด็กๆเสมอว่า อย่าลืมหน้าที่ของตน จำไว้ว่าเกิดมายังไง
เป็นการเตือนสติ
ใช่ค่ะ คือเป็นการเตือนว่าถ้าทำตัวเหลวไหล ไม่ใช่แค่ตัวเองจะหมดอนาคตนะ แต่กำลังจะดึงครอบครัวที่ฝากความหวังไว้ให้ลำบากไปด้วย
สำหรับเด็กอย่างน้องนาวคำสอนนี้มันคงไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา
แน่นอนค่ะ มันเป็นเหมือนเข็มทิศที่ทำให้เขาโฟกัสกับการซ้อม และมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก
บทบาทของอาจารย์สกลในจุดนี้เลยข้ามเส้นจากการเป็นโค้ชไปสู่การเป็นพ่อคนที่สองหรือ Life Mentor ไปแล้วครับ
ๆ ใช่เลย
ในคลิปบอกชัดเจนว่าอาจารย์สอนเหมือนพ่อสอนลูก ถ่ายทอดทุกอย่างแบบไม่มีกัก ซึ่งการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระดับนี้สำคัญมาก เพราะมันสร้างความไว้วางใจและความเคารพทำให้นักกีฬารับฟัง และพร้อมที่จะทำตามคำแนะนำที่หนักหน่วงได้
แล้วมันก็พิสูจน์ให้เห็นผลจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่กับน้องนาวคนเดียว ในคลิปมีเรื่องของน้องแตงกิ เพื่อนร่วมทีมที่เคยท้อจนเกือบจะเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้ว
อ๋อ มีเคสอื่นด้วย
ใช่ค่ะ แต่อาจารย์สกลก็ให้โอกาสดึงกลับมาปั้นจนได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง มีช็อตหนึ่งที่ซึ้งมากคือ คุณพ่อของน้องแตงกิถึงกับก้มลงกราบอาจารย์เลย เพื่อขอบคุณที่ทำให้ลูกชายกลับมารักฟุตบอลและมีอนาคตอีกครั้ง
โห ภาพนั้นมันคงทรงพลังมากนะครับ
มากค่ะ มันแสดงให้เห็นเลย
มันแสดงให้เห็นว่านี่ไม่ใช่เรื่องราวความสำเร็จของคนคนเดียว แต่มันคือระบบที่อาจารย์สกลสร้างขึ้นมา และมันได้ผลจริง ๆ เขาสร้างวัฒนธรรมของโอกาสและการให้ที่สองขึ้นมาในทีม
เหมือนกรณีน้องเตสตาอีกคนที่อาจารย์เล่าว่าต้องเช็คประวัติและเคี่ยวเข็นกันอย่างหนักเลย
ครับ
บอกเลยว่ามาอยู่ที่นี่เกเรไม่ได้ ต้องเอาจริงเอาจังเท่านั้น
ผลลัพธ์ก็คือน้อง ๆ ทุกคนกลายเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพ และมีระเบียบวินัย นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าโมเดลของอาจารย์มัน work จริง
กลับมาที่น้องนาวค่ะ ในที่สุดความฝันของเขาก็เป็นจริงแล้ว กับการเซ็นสัญญากับสโมสรการท่าเรือ
ๆ ครับผม
เป้าหมายของเขาตอนนี้คือการหาเลี้ยงตัวเอง และครอบครัวให้ได้ เขาพูดคำหนึ่งที่น่าประทับใจมากว่า มันมาไกลเกินฝันมากๆ
อืม
แล้วก็ไม่ลืมขอบคุณอาจารย์สกลที่ทำให้มีวันนี้
และนี่คือบททดสอบต่อไปที่ท้าทายที่สุดครับ
เรื่องอะไรคะ
การจัดการกับความสำเร็จ ชื่อเสียงและเงินทองที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะกับเยาวชนที่มาจากครอบครัวที่ลำบาก มันเป็นเหมือนดาบสองคมที่อันตรายมาก หลายคนไปต่อไม่ไหวก็เพราะด่านนี้แหละครับ
ซึ่งอาจารย์สุกลก็รู้เรื่องนี้ดีค่ะ ท่านยังไม่ปล่อยมือเลย
ยังดูแลอยู่
ยังดูแลอยู่ค่ะ แม้ลูกศิษย์จะเริ่มมีชื่อเสียงแล้ว ท่านยังคอยโทรหา คอยเตือนสติอยู่ตลอด ย้ำเสมอว่า ไม่ให้เหลิง อย่าลืมว่าเรามาจากไหน และเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไร
สิ่งที่อาจารย์สกลกำลังทำอยู่ คือการเปลี่ยนบทบาทจากโค้ชมาเป็นพี่เลี้ยงหรือ mentor ในระยะยาว
อืม
ท่านกำลังสร้างภูมิคุ้มกันทางความคิดให้กับเด็กๆ เพราะท่านรู้ดีว่าสงครามนอกสนามมันน่ากลัวไม่แพ้ในสนาม โดยเฉพาะเรื่องแรงกดดันจากความคาดหวังของสังคม และครอบครัวที่เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว
จริงค่ะ
การมีผู้ใหญ่ที่ไว้ใจคอยชี้แนะ จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้พวกเขายืนระยะในอาชีพได้
เหมือนเป็นเกราะป้องกันชั้นดีเลย แล้วก็ยังมีกำลังใจจากรุ่นพี่ในวงการอย่างพี่แบงค์วง Clash
อ้าว พี่แบงค์เกี่ยวอะไรด้วยครับ
น่าแปลกใจคือพี่แบงค์ก็เป็นหนึ่งในอดีตลูกศิษย์ของอาจารย์สกลเหมือนกัน
โหจริงเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เขาฝากข้อความมาถึงน้องๆว่า อาชีพนักฟุตบอลไม่มีคำว่าบังเอิญ ทุกอย่างต้องใช้ความพยายามเท่านั้น โอกาสถึงจะเข้ามา
เป็นคำพูดที่เป่าย้ำแก่นของเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ดีมากเลย เป็นการสรุปที่คมคายมากครับ มันเชื่อมโยงกลับไปที่จุดเริ่มต้นว่า ความสำเร็จที่ยั่งยืนมันไม่ได้มาจากโชคช่วยหรือพรสวรรค์อย่างเดียว แต่มันคือการผสมผสานกันของความพยายามอย่างหนัก วินัยที่เข้มงวด การมีผู้ชี้นำที่ดี และการรู้จักคว้าโอกาสที่ได้รับมาอย่างเต็มที่
พอเรามาไล่เรียงเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นแค่คลิปไวรัลเท่ๆคลิปหนึ่ง มันพาเราดำดิ่งลงไปเจอเรื่องราวที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากเลยนะคะ
ครับ
มันเป็นเรื่องของโอกาส การต่อสู้ ความกตัญญู การมีโค้ชที่เป็นเหมือนผู้ให้ชีวิต และพลังของกีฬาที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งได้จริง ๆ
ใช่ครับ เรื่องนี้เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจชั้นดีเลยว่า เบื้องหลังคำว่าความสำเร็จชั่วข้ามคืน มันไม่มีอยู่จริง
อืม
แต่มันคือยอดของภูเขาน้ำแข็งที่ซ่อนเรื่องราวของความพยายามและระบบสนับสนุนที่แข็งแกร่งเอาไว้เสมอ โมเดลของอาจารย์สกล แสดงให้เราเห็นถึงผลกระทบอันยิ่งใหญ่ที่ผู้ให้โอกาสเพียงคนเดียว สามารถสร้างขึ้นให้กับสังคมได้
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่การสร้างนักฟุตบอลหนึ่งคน แต่มันคือการสร้างแรงบันดาลใจ และเปิดประตูให้กับเด็กอีกนับไม่ถ้วนที่กำลังมองหาโอกาสอยู่
นั่นสินะคะ และมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองคิดตามกันดู เรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้คือเรื่องของน้องนาวในโลกของฟุตบอล ที่โชคดีได้เจอกับอาจารย์สกล
ครับ
มันทำให้เราอดคิดไม่ได้เลยว่า ในสังคมของเราตอนนี้ ยังมีน้องนาวในสาขาอาชีพอื่น ๆ อีกมากมายแค่ไหน อาจจะเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ด้านศิลปะ วิทยาศาสตร์ หรือการเป็นผู้ประกอบการ ที่มีความมุ่งมั่นไม่แพ้กัน แต่ยังขาดแค่ใครสักคนที่จะมองเห็นศักยภาพ และหยิบยื่นโอกาสแรกให้
อืม
พวกเขากำลังรออาจารย์สกลในเวอร์ชั่นของวงการอื่น ๆ อยู่หรือเปล่าคะ